สถานที่จัดงานเลี้ยงฉลองการแข่งขันล่าสัตว์ อาหารเย็นชุดใหญ่เริ่มขึ้นแล้ว แต่ฉันในตอนนี้ยังว้าวุ่นอยู่เลย พวกเพื่อนพ่อที่ดูร้ายกาจตอนนี้อยู่ในจุดที่ดูใสซื่อไปซะแล้ว หรือฉันต้องกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวตัวน้อยไปทั้งอย่างนี้กันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะเมื่อกี้ฉันก็จัดการพวกไส้ศึกด้วยตัวเอง แล้วฉันก็ได้รู้แล้วว่าฉันแข็งแกร่งขึ้น ยังไม่ถือว่าไร้ความหวังซะทีเดียวหรอก เซียนไม่หิวเหรอ เปล่า ไม่ใช่แบบนั้น เจ้าพ่อจอมปื้อ ไม่รู้ใจฉันเอาซะเลย ป๊าป๋า การแข่งขันย่าฉัตรครั้งหน้า เอาฉัตรที่เท่กว่านี้มานะ อย่างพวกสิงโตไม่ก็ดราก้อน ถึงจะไม่รู้ว่าพ่อกับพวกเพื่อนๆจะจับสัตว์พวกนั้นมาได้หรือเปล่าก็เถอะ ห่า หือ สิงโตไม่ก็ดราก้อนเหรอ สิงโตกับดราก้อนมันน่ากลัวไปหรือเปล่า ครับ มอนสเตอร์พวกนั้นเป็นงานถนัด ลูกสาวพ่อกินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ อย่าไปคิดถึงสิ่งน่ากลัวอย่างพวกสิงโตหรือดราก้อนเลยนะ เข้าใจไหม ไม่ว่ายังไงพ่อก็คงจะดูถูกฉันมากอยู่ดีนั่นละ ถึงจะเป็นความจริงที่ว่าฉันตัวเล็กกว่าคนอื่น และสภาพภายนอกเมื่อเทียบกับผู้ปกครองตัวร้ายแล้วยังขาดคุณสมบัติอยู่เยอะ แต่ฉันจับไส้ศึกได้ด้วยนะ ถ้างั้นฉันบอกพ่อเรื่องที่จับไส้ศึกได้ก็ได้นี่นา ป๊าป๋า หือ เซียน เมื่อกี้ตอนที่ป๊าป๋าไม่อยู่ มีไส้ศึกมาด้วยแย่ ไส้ศึกงั้นเหรอ ลูกหมายถึงพวกคุณลุงไม่ดีใช่ไหม อือ หน้าพ่อซีดมากเลยแฮะ ถ้าฉันบอกว่าได้เครื่องมือเวสมาจากคุณย่า แล้วก็ไล่ไส้ศึกไปจะตกใจยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า แต่พวกพี่หญิงรับใช้ไล่พวกเขาไปแย่วเพราะงั้นไม่ต้องกลัวไปนะ คงต้องเก็บเรื่องนั้นเป็นความลับสักพักแล้วนะ เป็นว่าที่ดยุคแท้ๆ แต่กลับขี้กลัวถึงขนาดนั้นเลยแฮะ งั้นเหรออย่างนี้นี่เอง ต่อไปจะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว ลูกคงกลัวมากเลยใช่ไหม ไม่หยอก หนูไม่กลัวยาชักนิดป๊าป๋า ฟังหนูนะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่น่ากลัวมากๆ หนูรู้เรื่องนั้นได้ยังไง ลูกสาวพ่อ เพราะงั้นเราเองก็ต้องเอาเวลาที่จะไปจับพวกกระต่าย มาฝึกฝนและทำเรื่องไม่ดีเยอะๆด้วยเหมือนกัน เซียนลูกพ่อ ลูกพ่อคิดถึงแค่ความสุขก็พอ พอพ่อจะเป็นคนทำให้ผู้คนในตระกูลมีโมดกลายเป็นคนใจดีให้หมดเอง ไม่ต้องห่วงนะ ไม่เข้าใจที่ฉันพูดฉักนิดเลยสิท่า ยอมแพ้ชั่วขณะในการเปลี่ยนนิสัยพ่อให้กลายเป็นคนไม่ดี คิดมากเรื่องอะไรอยู่ล่ะคะ คุณหนูเซียน หือ ก็คิดเรื่องเพื่อนเพื่อนพ่อที่แสนเปราะบางน่ะสิ เปล่า ไม่มีอะไร พวกเพื่อนพ่อที่โตแต่ตัวข้างในโบเบ้ ฉันอุตส่าห์หวังว่าอย่างน้อยจะมีด้านที่ดูเป็นอันธพาลอยู่บ้าง แต่ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นคนที่ชอบอะไรน่ารักน่ารักเหมือนกับพ่อ จริงสิ คุณหนูเซียน มีของขวัญที่เหล่าเพื่อนของท่านมาเทียดเตรียมมาให้ด้วย ลองเปิดดูไหมคะ หือ ของขวัญ อะไรกันนะ ถ้าเป็นของที่มีประโยชน์ก็คงจะดี ตุ๊กตาต้องคำสาปที่มีรูปร่างเป็นกระต่ายหรือเปล่าเนี่ย พวกเขาทำกันเองด้วยนะคะ น่ารักจริงๆเลยเนอะ ฮิฮิ นั่นนี่คือน่ารักเหรอ อ่อนโยนกันทุกคนเลย คุณลุงพวกนั้นใช้มือเท่าฝาหม้อเย็บตุ๊กตากระต่ายเนี่ยนะ เห็นภาพเลย อนาคตของฉันที่ต้องคอยดูแลพวกคุณลุงทั้งหลาย ไม่ชอบของขวัญเหรอคะ เปล่า ถ้างั้นก็เป็นเพราะพวกไส้ศึกที่เจอเมื่อกลางวันหรือเปล่าคะ ถึงฉันจะไม่ได้ถอนหายใจเพราะเรื่องนั้นก็เถอะ ลองขุดคุยเรื่องไส้ศึกพวกนั้นแย้วหรือยัง ค่ะ เห็นว่าตายหมดแล้วล่ะค่ะ นึกแล้วเชียว พวกนั้นบอกว่าคนสวยส่งมาใช่ไหม ใครกันนะ ก่อนอื่นเราได้ว่าจ้างตระกูลเพสแบบลับๆเอาไว้แล้วค่ะ ตระกูลเพส ค่ะ เป็นตระกูลที่เบนคนนี้เคยทำงานด้วยอยู่ช่วงหนึ่ง เชี่ยวชาญเรื่องการขุดคุยข้อมูลมากเลยล่ะค่ะ จากคำพูดของคนเหล่านั้นบอกว่ามีส่วนที่พอจะคาดเดาได้อยู่ล่ะค่ะ อย่างนี้นี่เองโย่งอกไปที ว่าแต่ พี่สาวคนซ้ายชื่อเบนเหรอ ค่ะ ดิฉันชื่อเบนมาจากตระกูลไวเคาเพส ส่วนดิฉันชื่อเดดลีมาจากตระกูลฟีสค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้บอกชื่อเช่นนี้ เบลเพส กับเดดลีฟีส เป็นชื่อที่แค่ฟังก็รู้สึกโหดแล้วแฮะ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยผ่านไป ก็เหมือนเป็นการประกาศว่าจะรับใช้เจ้านายคนนั้นไปตลอดชีวิต ซึ้งใจจัง ขอบคุณนะที่ยอมบอกชื่อต่อไปก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ค่ะ ถ้ามีไส้ศึกโผล่มาอีก ดิฉันจะหักคอมันให้เหมือนหักคอไก่เลยอะอื้อ ต่อให้คำพูดกับการกระทำจะดูรุนแรงไปหน่อย แต่ฉันก็รู้สึกอุ่นใจ เพราะพี่สาวพวกนี้อยู่ฝั่งฉันเต็มตัวแล้ว รู้สึกเบาใจกว่าตุ๊กตาที่พวกเพื่อนพ่อให้มาเป็นไหนๆเลย ว่าแต่คุณหนูเซียน คุณหนูบอกว่าพรุ่งนี้มีนัดไม่ใช่เหรอคะ เฮือกจังด้วย จะว่าไปแล้วฉันกำลังทำภารกิจยิ่งใหญ่อยู่นี่นา หนึ่งในสำคัญของภารกิจเอาชีวิตรอด ในตระกูลมิโมด นั่นก็คือทำให้อัศวินศักดิ์สิทธิ์ของวิหารเซนัวเป็นคนของฉัน พรุ่งนี้เซียนมีเรื่องที่ต้องพิชิตให้ได้ละ ฉันจะต้องทำให้สำเร็จ